สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อไปเลยนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยเนาะ ใครที่อยากได้ราคาพิเศษก็อย่าลังเลใจนะครับ ที่จะได้หมายถึงว่ามามาปรึกษามาดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสพิเศษ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายครับ วันนี้วันที่หกแล้วนะที่ผมอัดคลิปลงก็วันที่เจ็ดแล้วเหลือเวลาอีกแค่ สามสี่ วันเท่านั้นก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูเลยครับ เหลือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพกระดุมพระกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนามีใคร ติดตามซีรีส์พวกนี้อยู่บ้างนะครับ พื้นวาสนาแล้วก็ เราเคยพูดเรื่องของซีรีส์พื้นวาสนาด้านของภพเรือนสุภะไปแล้ว คือผู้ช่วยเหลือกับด้านของการประสบความสำเร็จเนาะก็ได้รับการตอบรับดีมากๆ ผมก็เลยกลับมาทำต่อในอีก อี พี หนึ่งซึ่ง แต่ก่อนเราเคยทำไปหลายรอบแล้วครับ แต่รอบอื่นๆที่เคยทำไปเนี่ยมันเป็น เล่าเล่าถึงภพเรือนเฉยๆ พยากรณ์ก็แค่จุดเดียว แต่คราวนี้เป็นการพยากรณ์เน้นๆเลยครับ การพยากเป็นการพยากรณ์ดาวการเงินสถิตในภพเรือนต่างๆ ซึ่งดูฟรีกันได้เลยนะครับ แต่มันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่องค์ประกอบทั้งหมด เราต้องกลับไปดูในพื้นดวงชะตาด้วยว่าเรามีดาวอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าเราว่างเปล่า แปลว่าเราจะเป็นอย่างที่ผมพยากรณ์ให้เลยครับ อันนี้คือคนโชคดีหน่อยคือดูดวงฟรีไปเลยในจุดนี้เรื่องของการเงิน เรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยสำหรับคนราศีพิจิกลัคนาพิจิก ว่าการเงินสถิตในพื้นดวงของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน จุดกำเนิดตนุราศีพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้ ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าหลอกมาดู แต่คุณต้องดูช่วงแรกนี้ก่อนนะ ว่าดาวการเงินมันเป็นทิศทางไหน แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับ เดี๋ยว อี พี ที่สองตามมา อี พี แรกคือการ ที่มีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงภพเรือนอริ ส่วน อี พี ที่สองคือดาวการเงินสถิตภพเรือนปัตตนิจนถึงภพเรือนวินาศเนาะ อ่าก็ใครมีตรงไหนก็ดูแยกกันได้ แต่ว่าคนที่มีรอบสองต้องกลับมาดู ต้นต้นคลิปก่อนอย่าเพิ่งปิดดูต่อก่อนนิดนึงแล้วค่อยปิดถ้าแบบมันไม่ใช่ตัวเองแล้วค่อยปิดก็ได้ แต่เราต้องดูตรงนี้ก่อนว่า ผมอธิบายการเงินดาวประจำตัวนี้ก่อนเพราะเราจะได้เข้าใจนะครับคือการเงินเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกษตรหรือดาวเจ้าเรือนของราศีธนู ราศีธนูคือราศีกระดุมพระเนี่ยภพกระดุมพระคือการเงินโอเคนะแปลคือความเป็นเศรษฐีกระดุมพระคือความเป็นเศรษฐีแต่เราเรียกการเงินในปัจจุบันเพราะอะไรครับการคือคือผมต้องบอกทริคอย่างหนึ่งก่อนว่ากระดุมพระเนี่ยมันหมายถึงการเก็บสะสม ความมั่งมีเป็นเศรษฐีของทุกคนเนี่ยมันคือการเก็บสะสม ถามว่าทำไมต้องเป็นการเก็บสะสมอ่าแล้วเดี๋ยวนี้เล่นหวยเรือเพอได้ไหม ไม่ มันก็ได้แต่มันไม่ได้เป็น ทั้งหมดเข้าใจไหมเหมือนกับว่า หวยเรือเบอร์คือส่วนหนึ่งของการเงินแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของการเงินเข้าใจไหมครับหมายความว่าคุณไม่ได้จะร่ำรวยจากหวยรวยเบอร์หรอกครับแต่คุณจะร่ำรวยจากการเก็บสะสมคือผมบอกว่าความเป็นเศรษฐีความร่ำรวยของมนุษย์เราเนี่ยมันคือการเก็บสะสมหมายหมายถึงหมายถึง คือบางคนอาจจะงงพูดแต่ซ้ำๆมันคืออะไรคืออย่างนี้ครับ คนรวยไม่ได้หมายถึงเงินเดือนสูงเข้าใจไหมคนที่เงินเดือนสูงไม่ได้หมายถึงรวยนะครับคนที่เงินเดือนสูงอย่างเช่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งต่อเดือนเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนนี้เป็นคนรวยครับแต่คนคนนี้เป็นคนที่หารายได้ได้ดีหรือเรียกว่า มีรายได้เยอะถูกไหมครับเป็นคนแบบนี้ คือใช้ใช้เงินดูรวยอ่าใช้เงินดูรวย แต่ไม่ได้รวยจริงเพราะคนรวยจริงอาจจะหมายถึงคนที่ได้เงินเดือนต่ำ หรือหมายถึงต่ำกว่าเมื่อกี้อ่ะก็คือห้าหมื่นกับแสนหนึ่งถูกปะบางคนได้แค่สามหมื่นได้แค่สองหมื่น แต่ถ้าเขาเก็บเป็นเขาสะสมเป็นเขาเอาไปต่อยอดเป็นอันนี้แหละครับจะทำให้เขาร่ำรวยได้ไม่จำเป็นต้องมีเงินแสนเงินล้านต่อเดือน ถึงจะรวยได้ แค่สองหมื่นสามหมื่นก็รวยได้ครับ เพราะอะไรเพราะความต่อเนื่องและความมั่นคง คือคำว่าเกษตรเดี๋ยวเราจะพูดถึงในภพเรือนเกษตรเกษตรถ้าดาวการเงินเป็นเกษตรเนี่ยมันจะหมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่นใช่ไหมครับ และมันหมายถึงการเก็บสะสมหมายถึงสะสมไปเรื่อยๆให้เป็นปึกแผ่นดังนั้นคนรวยคือการเก็บเพื่อให้มันพอกพูนทวี แต่คนที่ใช้จ่ายเก่งต่างหากแหละคนคือคนที่ไม่รวยต่อให้เงินเดือนสูงก็ไม่รวยเป็นคนไม่รวยเพราะคุณ ใช้วันนี้หมดแล้วแต่ถ้าคุณตกงานถามว่าคุณจะรวยอีกหรือไม่ก็ไม่แต่คนที่ไม่มีหมายถึงเก็บไปเรื่อยๆแล้วเขาตกงาน แต่ถามว่าเขามีไหมก็ยังมีเพราะเขาเก็บไว้อยู่เขาไม่ได้ใช้หมดเข้าใจหรือยังดังนั้นความรวยของเราหรือเศรษฐีของเราคือทุกคนรู้แหละครับผมคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยรู้แล้วมาพูดทำไมคือเน้นย้ำเพราะหลายคนก็ยังใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายกันอยู่ถูกปะครับและหลายคนก็ไม่เก็บตังค์บางคนอาจจะบอกว่าอ๋ออาจารย์อย่าว่าเก็บตังค์เลยหนี้เต็มไปหมดจะต้องชดใช้จะมีเงินไหนไปเก็บอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณเป็นคนทำเองเนาะอันนี้คุณก็ต้องรับผลไปคนทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นคุณไปหยิบยืมเขามาคุณก็ต้องจ่ายเขาไป คนที่ไม่ได้หยิบยืมใครมาเขาก็ได้แต่เก็บเก็บเก็บอันนี้ก็ตามนั้นนะครับเนาะคือไม่ต้องอิจฉากันเพราะว่าคุณก็ได้ของมาใช้แล้วคุณก็ได้เงินเอาไป หมุนของคุณน่ะเออประมาณนั้นมันก็ได้ของใครของมันแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องบริบทนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้ให้เราเข้าใจตามนี้อ่ะทีนี้ใครอยากจะไปรอดู อี พี หน้าก็แล้วแต่นะครับจบแล้วทีนี้เรามาดูเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีมาสถิตในเรือนตนุบ้างนะครับย้อนหลังกลับมานิดหนึ่งดาวพฤหัสบดีกุมลักเรียกว่ากระดุมพระเป็นมหาจักรกระดุมพระอยู่ในเรือนสถิตในเรือนตนุเป็นมหาจักรเนี่ยหมายความว่าการเงินที่มีการวิ่งเต้นแล้วจะได้มาหรือวิ่งเต้นไปแล้วจะได้เงินมานะครับคนคนนี้เป็นคนที่บอกว่าอาจารย์ผุดไอเดียขึ้นมาเลยดาวพฤหัสบดีกุมลักลัคนาพิจิก เป็นคนวิ่งหวยได้ไหม <laughs> คือแบบ ก็ได้เออก็ได้รวยนะครับคือก็รวยจากการวิ่งเต้นนั่นแหละได้หมดนะครับเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรวงแชร์อย่าดีกว่าเรื่องวงแชร์อย่าเล่นดีกว่าคือไม่แนะนำครับถ้าใครจะได้หวยในเบอร์โอเคพอได้ คือไม่ได้สนับสนุนนะที่พูดเนี่ยแต่มันมีอยู่แล้วเราก็เอาเขาจะทำก็เรื่องของเขาเนาะเราไม่เกี่ยวแต่แค่พูดให้ฟังว่ามันก็ยังพอได้มันก็ยังคือมันไม่ได้ผิดอะไรเข้าใจไหมครับแต่แต่อย่าทำผิดกฎหมายนะบอกไว้ก่อนนะอย่าผิดกฎหมายนะครับถ้าผิดกฎหมายคุณ จบไม่สวยแน่นะครับคุณจะเล่นหวยเออคุณจะเป็นเจ้ามือหวยเป็นเจ้ามืออะไรก็ได้แต่คุณอย่าทำผิดกฎหมายแล้วกันนะครับกรุณาศึกษากฎหมายดีๆนะครับเพราะผมก็ไม่รู้หรอกว่าหวยใต้ดินบนดินยังไงอะนะครับเพราะผมไม่เคยเล่นเพราะผมไม่มีดวงนะครับผมก็เลยไม่สนใจดังนั้นเนี่ยที่พูดเนี่ยเพราะว่ามีหลายคนชอบถามก็เลยจะตอบให้ว่าคือใช้วิชานี้ให้เป็นความรู้เขาได้เงินมาก็ดีใจกับเขาด้วยถึงผมจะไม่ได้สักบาทแต่ผมก็ดีใจกับเขาพวกเขาเพราะว่า เรา คือมีคนดีใจมีคน เอ่อมีความสุขเราก็ยินดีด้วยกับเขาเรียกว่ามันมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งอะที่เห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราก็มีความสุขด้วยอะเข้าใจป่ะครับไม่ใช่ว่าโหยอิจฉาเขาอะอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เนาะดังนั้นเราก็ ยินดีกับเขาด้วยถึงเราจะไม่ได้เงินก็ตามนะครับ ผมก็จะพยายามยินดีกับทุกคน นะครับ ที่ที่เขาได้ดีเนาะเพราะว่ามันก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะครับบุญง่ายมากไม่ต้องทำก็ยังได้ แค่อนุโมทนาบุญกับเขาแค่คือหมายถึงว่า รู้สึกปลาบปลื้มไปกับเขาในสิ่งที่เขาทำดีในสิ่งที่เขามีความสุขแล้วก็พยายามคิดบวกดึงกระแสพระกระแสบวกเนี่ยมาหาตัวผมไม่ปฏิเสธเรื่องของจิตจักรวาลที่หมายถึงการดึงแต่ผมไม่ไม่ไม่ make sense ในเรื่องของที่เขาอธิบายเนาะแต่ว่าผมเชื่อนะเรื่องของการดึงดูดของสิ่งดีๆมันเป็นพลังบวกอะไรแบบเนี้ยแต่ผมไม่ไม่ค่อยอินเรื่องของการนึกถึงภาพแล้วแบบมันจะได้เงี้ยอันนี้ผมไม่ไม่ค่อยอินครับแต่ผมจะอินหมายถึงแค่อ่ะมีพลังที่ดีแล้วดึงดูดพลังดีเข้ามาเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ดีแค่นั้นแหละผมคิดแค่นี้แต่ผมไม่ได้คิดที่แบบเป็นตัวเป็นตนขนาดนั้นเพราะผมเป็นคนที่จินตนาการไม่คือผมเป็นคนจินตนาการเก่งมากแต่ผมเป็นคนที่ ไม่เสถียรในความคิดนะครับเข้าใจปะคือมันไม่สามารถคงอยู่ในหัวผมได้ตลอดเวลามันชอบเปลี่ยนเรื่องไปอื่นไปเรื่อยเลยมันเหมือนลมอะพัดมาพัดไปดังนั้นเนี่ย เอ่อถ้าผมนึกได้แบบ ชัดเจนนะสงสัยผมคงจะรวยไปนานแล้วล่ะเหมือนที่เขาว่านะที่บอกว่าต้องเห็นภาพนะอะไรแบบนี้ครับเออถ้าเห็นภาพก็คงรวยไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคือเสียดายไม่งั้นคงจะรวยเหมือนกับเขาแล้วล่ะเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้ตนุกระดุมพระมาตนุเนี่ยคือเงินมันวิ่งมาหาตัวตนแล้วก็เป็นเงื่อนไขคือมหาจักรแปลว่าต้องวิ่งเต้นวิ่งเต้นไปเถอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเหนื่อยไม่ต้องกลัวอะไร แล้วจะได้ตังค์ยังไงก็ได้ไม่ต้องกลัวได้ครับเพราะดวงนี้เป็นดวงไม่เฉยในเรื่องของการเงินเงินเนี่ยคุณไม่อดไม่อยากแน่นอนคุณเนี่ยเหมือนบ่อน้ำที่มันเป็นบ่อน้ำโบราณน่ะที่แบบมันจะเป็นคือคือที่จังหวัดผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่อยู่กรุงเทพมันคือเขาสร้างได้ไงไม่รู้นะเหมือนกับเขาเอาปูนซีเมนต์เป็นท่อน้ำอะครับ ตั้ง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 ขึ้นมาเราอยู่บนพื้นดินแล้วมันจะสูงขึ้นมาประมาณชั้นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็หัวชะโงกลงไปดูมันจะเป็นแบบท่อน้ำเล็กๆอ่ะแต่มันจะมีลอกดึงดึงดึงอ่ะผมจะกลัวมากเลยเพราะว่าสมัยก่อนเด็กเนี่ยเนาะเรามันลึกมากเลยอ่ะถ้าตกลงไปเราจินตนาการไงเออเห็นไหมจินตนาการเก่งถ้าก้มไปมากเกินไปก็เดี๋ยวจะหลุดหล่นลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยก็กลัวดังนั้นเนี่ยผมก็จะชะโงกดูนิดๆนี่ก็พออะไรเงี้ยก็ก็แบบกลัวมากเลยก็คือไม่กล้าเข้าใกล้มากอะไรแบบเนี้ยครับแต่ใหญ่มาแล้วก็พอรู้เรื่องละ ก็ ก็ดึงลอกลอกลอกขึ้นมาถูกป่ะครับเอาน้ำมาใช้อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละคือน้ำแบบนั้นแหละคือมันไม่หมดเออไม่หมด ใช้ได้ตลอดเพราะเป็นคนขยันหาตังค์นะครับคนคนนี้เป็นคนที่ขยันหาตังค์นะอ่ะก็มีกินไม่หมดไม่สิ้นสักทีก็โชคดีไปแต่ดาวพฤษฎีหมายถึงการจัดการการบริหารกรุณาบริหารจัดการด้านการเงินให้เก่งด้วยนะแล้วคุณจะ เยี่ยมมากเลยนะครับคุณจะมีชีวิตที่ดีมากเรื่องการเงินต่อไปดาวพฤษฎีเป็นเกษตรในเรื่องการเงินอันนี้ก็ดีดีที่สุดเพราะว่าดาวพฤษฎีเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงเป็นปึกผันที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้หมายถึงการเก็บสะสมแล้วมันจะพอกพูนทวีแต่ไม่ได้หมายถึงสมัยนี้ถ้าเก็บสะสมเฉยๆไม่ได้นะเพราะดอกเบี้ยมัน ศูนย์จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับเราต้องใช้วิธีการคือเอาเงินไปลงทุนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเราต้องรู้จักเก็บคือแบ่งเงินไปหลายกองหลายประเภทหลายแบบหนึ่ง ค่าใช้จ่ายสอง เก็บลืมหมายถึงเก็บกินดอกเบี้ย น้อยก็ช่างมันแต่ต้องมีสามคือเงินเผื่อเรียกหมายถึงเงินฉุกเฉินนะครับเวลาเอ่อจะซื้อของชิ้นใหญ่หน่อยเวลาเจ็บป่วยเวลาอะไรต้องใช้เงินก้อนก็ต้องเอาออกมาใช้อันนี้เป็นเงินที่อย่าไปแตะมันมากแต่สามารถแตะได้ ตัวที่สามคือเงินที่เอาไปลงทุนหมุนเวียนแต่กรุณามีความรู้กับมันด้วยแล้วคุณจะได้ได้ได้และก็ได้เงินก็จะซึมมาทุกที่ทุกทางเนี่ยเขาเรียกว่า เงินทองไหลมาเทมาดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรของใครเนี่ยไม่ว่าจะราศีไหนก็ตามจะหมายถึงเงินทองไหลมาเทมาและยิ่งเป็นดาวพฤหัสบดีแปลว่าดาวสุภเคราะห์ที่แปลว่าได้ง่ายด้วยมันออกแบบมาเลยว่าคนพิจิกได้เงินง่ายถ้าใครมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ตำแหน่งนี้เพราะ เช่นคนเกิดราศีธนูดาวเสาร์เป็นดาวการเงินโอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยหมายถึงดาวโทษทุกข์ไม่พอดาว ดาวบาปเคราะห์อีกต่างหากเป็นประธานด้วยนะดังนั้นเนี่ยคนธนูจะหาเงินยากมากแต่คนพิจิกหาเงินง่าย ดาวสุภเคราะห์แปลว่าหาง่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรุณากลับไปดูพื้นดวงชะตาด้วยว่ามีดาวอะไรอยู่ในราศีตนุราศีพิเอ่อพฤษภราศีกระดุมพระและราศีมรณะหรือเปล่า นะครับมรณะต่อให้ดียังไงก็มีเรื่องเสียนะครับหมายถึงว่าเงินรั่วเงินไหลนะครับ แต่ก็ได้เงินมาดีนะทีนี้ดาวพฤหัสบดีสถิตในราศีมังกรเป็น นิจตำแหน่งนิจ นิจเนี่ยแปลว่าอ่อนนะครับอยู่ในตำแหน่งสหชาสหชาเนี่ยหมายถึงสังคมนะครับ สังคมเพื่อนฝูงเพื่อสังคมเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมนะครับ การพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเนี่ยก็จะได้ตังค์มาถ้าทำสิ่งเหล่านี้จะได้เงินมาก็พยายามสื่อสารให้มาก connection ให้มากพูดง่ายๆถ้ามี connection คุณมีสิทธิ์จะได้ตังค์ถ้าคุณไม่ connection ไม่เข้าสังคมก็จะไม่ได้ตังค์คือคนพิจิกเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง มากมากถึงมากที่สุดเพราะว่าเป็นราศีเดียวในสิบสองราศีที่ number one เกี่ยวข้องกับการ โลกส่วนตัวสูงนะครับคือผมเป็นคน introvert เป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่ผมไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นแต่คนพิจิกเนี่ยปกปิดมากเลย คือมันจะมีหลายคนมีมีมีบางคนเรียกว่าบางคนแต่ส่วนน้อยครับจะมาเถียงผมมีมีหลายคนที่ ที่โอเคบอกว่าผมแม่นผมใช่ผมโอเคผมเป็นแบบนั้นเลยอาจารย์หลายคนนะ แต่มีอยู่บางคนที่ที่จะมาขัดแย้งกับผมอันนี้ผมก็รับฟังนะ เขาบอกว่าปกปิดบ้านของตัวเองแบบที่อยู่อาศัยของตัวไม่คนพิจิกไม่ได้ปกปิดเฉพาะบ้านของตัวเองนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าโบราณอาจารย์เขาบอกว่าราศีพิจิกคือแมงป่อง แมงป่องไม่ได้ปกปิดบ้านตัวเองแต่คุณเป็นคนปกปิดบ้านตัวเองคือไม่อยากให้คนอื่นเห็นข้างในหมายถึงความเป็นส่วนตัวของคุณต่างหากคือคนพิจิกหมายถึงว่าคือเอาให้ถูกเลยนะแบบเป๊ะๆเลยนะส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่ส่วนใหญ่คนพิจิกปกปิดการเขาเรียกว่า ไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ่ะหมายถึงว่าปกปิดความเป็นส่วนตัวของตัวเองทั้งหมดไม่มีไม่อยากให้ใครมายุ่งกันไม่อยากให้ใครมาสนใจไม่อยากให้ใครมายุ่งและไม่อยากยุ่งกับใครด้วยไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขาเรียกว่าไม่เผือกเรื่องชาวบ้านคนพิจิกเป็นคนไม่ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านและไม่ชอบให้คนอื่นมาเผือกเรื่องของฉันด้วยโอเคเนาะ เรื่องส่วนตัวครับดังนั้นมันเป็นพฤติกรรม อื่นๆที่แยกย่อยออกไป เออไม่ว่าจะปกปิดที่อยู่ปกปิดสิ่งที่ไม่ให้เห็นบ้านของตัวเองปลูกต้นไม้มันอึมครึมไปหมดตามจริงไม่ใช่คือคนพิจิกเป็นคนชอบความร่มรื่นไม่ได้หมายถึงคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่หมายถึงการปกปิดด้วยแต่ส่วนใหญ่มันหมายถึงปลูกต้นไม้ปลูกอะไรให้มันอึมครึมเนี่ยมันเป็นแค่เจตนาของคนบางคนที่จะปกปิดบ้านแต่ตามจริงอ่ะเป็นคนที่ชอบความเย็นชอบความร่มรื่นชอบใกล้ๆแม่น้ำลำธารชอบความชื้นความแฉะเออมันเป็นแบบนี้ทายยังไงก็ถูกนะเชื่อเถอะเพราะอะไร คนส่วนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ทุกคนต้องบอกว่าต้องกำกับทุกครั้งว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกคนคือคนพิจิกเกิดราศีธาตุน้ำครับนี่โหราศาสตร์บอกได้ทุกอย่าง ต้องอยู่บนพื้นฐานของความคือคุณพูดของคุณเองอ่ะได้แต่คุณอย่าเหมารวมคนอื่นอย่าบอกว่าผมทายผิดเพราะว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องราวของคนอื่นผมไม่ได้รู้แค่คุณคนเดียวหรอกผมรู้คนอื่นด้วยผมฟังคนอื่นด้วยและผมไม่ได้หมายถึงอนุมานคิดเองคนเดียวคือมันคือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของตัวผมคิดเองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอ่ะ ดูมาแบบว่าศึกษามาเยอะดูมาเยอะกับคนพิจิกจริงๆนะครับแล้วก็เอามาประมวลผลนะครับ แต่ผมอาจจะพูดออกมาแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์สื่อสารอาจจะคาดเคลื่อนอะไรเงี้ยเป็นไปได้ครับแต่มันไม่ผิดหรอกคือพูดง่ายว่าพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ปกปิด ไลฟ์สไตล์ของตัวเองปกปิดความเป็นตัวตนของตัวเองแต่ไม่ได้หมายถึงว่ากลัวนะครับแต่แค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งเออประมาณนั้นแค่นั้นเองคือความรำคาญน่ะเข้าใจปะคือคนพิจิกไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่ดูเหมือนคนพิจิกจะมีความรำคาญในตัวครับเออคือเหมือนกับเป็นคนขี้เบื่อขี้รำคาญน่ะเพราะว่าได้ตนุอริ เออคือชีวิตมันนี่มันทุกข์มากแล้วอะไม่อยากรับความทุกข์มาอีกแล้วอะเพราะว่าเกิดมากับกำพร้าเกิดมากับวุ่นวาย จนไม่หยุดไม่หย่อนนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะแปลว่าคนพิจิกน่าจะเป็นคนขี้รำคาญอืม ก็เลยไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วยแล้วก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นนิสัยของคุณด้วยแหละเออผสมผสมกันไปเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้อ่าก็ไม่อยากเข้าสังคมแต่ก็ต้องเข้าเพราะไม่เข้าก็ไม่ได้ตังค์เนาะก็เข้าไปบ้างและเป็นนิดเนี่ยพระราชวีเป็นนิดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า หลายคนเรียนโหราศาสตร์แล้วทำนายผิดชอบบอกว่าคนนี้เสื่อมศีลธรรมคนนี้ไม่เอาพระเอาเจ้าไม่จริงครับคือผมไม่ค่อยใกล้พระเจ้าเนี่ยจริง แต่ผมไม่ได้ไกลศาสนานะครับคือผมเป็นคนที่น้อมนำศาสนาและระลึกถึงความดีความชั่วตลอดเวลา คือทุกอย่างแยกแยะถูกผิดตลอดเวลาทุกเรื่องจริงๆคือจะคิดอะไรจะต้องรู้ก่อนว่าอันเนี้ยคือจะต้องคิดก่อนว่าอันเนี้ยเป็นบุญหรือเป็นเออเป็นกุศลหรือเป็นบาป จะคิดเสมอครับ แต่บาปเล็กๆน้อยๆก็ทำเออแต่หมายความว่าก็บาปใหญ่ไม่ทำอะแต่บาปเล็กๆก็ทำบ้างให้มันได้ดั่งใจนั่นแหละเออแต่แค่บอกไว้ว่าไกลพระไกลเจ้าจริงแต่ไม่ได้ไกลศาสนาเลยนะครับแล้วผมก็พยายามพูดถึงทางทั้งที่การดูดวงหลายคนเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาด้วยซ้ำถูกปะครับแต่ผมอยากใช้ศาสนาแก้ให้พวกคุณด้วยนะเออแล้วก็พูดพยายามพูดถึงเรื่องศาสนาเรื่องของการนิพพานแต่ไม่ได้บอกชวนไปนิพพานนะแต่หมายถึงว่าเล่าให้ฟังแล้วก็ เล่าถึงพุทธศาสนาหลายๆอย่าง ทุกคนก็ได้ยินอยู่ตลอดถ้าใครเป็น เอฟ ซี เนาะดังนั้นดาวพฤหัสบดีเป็นนิจที่ผมเกิดปีฉลูเนี่ยที่ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไกลศาสนานะครับเพื่อนผมก็เป็นนิจเหมือนกันก็ไม่ได้ไม่ได้เคร่งครัดในหลักธรรมขนาดนั้นแต่เข้าวัดเป็นประจำอ่ะมันต่างกับผมเลยทั้งที่เกิดเดือนเดียวกันด้วยซ้ำนะเออแต่คนละวันเฉยก็ก็แปลกเหมือนกันอืมก็เขาก็เข้าทางพระทางเจ้าบ่อยแต่ผมไม่ค่อยเข้าพระเข้าเจ้าแต่จะเข้าทางหลักธรรมมากกว่าแต่เพื่อนผมเข้าทางพระทางเจ้าแต่เรื่องหลักธรรมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็จะคล้ายๆแบบเนี้ยเห็นไหมไม่ได้แปลว่าคนแล้วพี่คนหนึ่งที่เกิดปีฉลูเหมือนกันก็ทำบุญเรื่อยๆตลอดเลยนะครับเออเข้าหาพระหาเจ้าเหมือนกัน ก็แบบนี้ก็ไม่เห็นว่าเขาจะเสื่อมศีลธรรมตรงไหนเนาะประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าระวังเพื่อนนิดหนึ่งนะครับระวังเพื่อนนิดหน่อยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นนิดมันยังไงมันก็อาจจะมีความผิดแผกกว่าชาวบ้านอยู่นะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีในเดือนพันธุเนี่ยอันนี้จะดีเพราะว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์แปลว่าเนื้อหอมแล้วก็อยู่ในเรือนพันธุซึ่งดีมากเพราะว่าเป็นการเงินที่มั่นคงก็แปลว่าคนคนนี้มั่นคงมาแต่เกิดก่อนเราเกิดด้วยซ้ำหมายถึงว่าเราเกิดมาในช่วงพ่อแม่มีฐานะพอดีคนนี้จะมีฐานะดีกระดุมพระพันธุเนี่ยหมายถึงพ่อแม่มีทรัพย์ ไม่พอตัวเองก็ยังสามารถขายทรัพย์ได้ด้วยหมายถึงว่าเอาที่ดินนั้นนะไปขายไปซื้อเออไม่ใช่ไปซื้อไปขายไปเช่าได้หมดครับให้เช่าให้อะไรได้หมดถือว่าดีได้เงินจากอสังหาด้วยและเงินเนี้ยได้เป็นก้อนมักจะได้เงินเป็นก้อนด้วยคนคนที่ได้ดาวพฤหัสบดีในราศีกุมเนี่ยครับคืออนุมานเกิดปีขาลส่วนคนที่อนุมานเกิดปีเถาะคือคนดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีนใครชอบเล่นหวยเรเบอร์เนี่ยดีเป็นเกษตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรุณาดูตรงข้ามด้วยนะภพเรือนตรงกันข้ามคือราศีกันภพลาภะ ราศีกันสวยเป้า ถ้าราศีกันสวยคุณก็เล่นแล้วคุณจะงอกเงยแต่ถ้าคุณเล่นถ้าเผื่อลาภะมันเหมือนผมอะดาวปุตตะเป็นอุดแต่ลาภะมันเสียผมอะ ถ้าผมเล่นอะไรผมก็จะไม่ถูก คือมันเหมือนว่าชอบเล่นแต่ผมไม่ชอบเล่นหวยเบอร์นะเพราะว่าผมรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันไม่ถูกแต่ว่าหมายถึงว่าชอบเล่นชอบเหมือนเด็กๆอะปุตตะคือเด็กชอบเล่นเหมือนเด็กนิสัยเหมือนเด็กนะครับชอบสิ่งชอบอะไรไปนะ แต่มันจะได้หรือเปล่าไปดูลาภะด้วยคราวนี้ชอบชอบลงทุนแต่ตำพริกละลายแม่น้ำได้นะส่วนดาวซีในเรือนอาริสุดท้ายเนี่ยคือคนนี้ถูกปั๊มหน้าผากมาแต่เกิดว่าคนนี้เป็นดวงหนี้สินเกิดมาต้องเป็นหนี้สินหนี้ก่อเกิดประโยชน์ไม่มีปัญหาแต่หนี้ที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์อย่าไปยุ่งเพราะอาจจะมีการฟ้องร้องคดีเรื่องของการเงินได้ด้วยเพราะอาริเนี่ยแปลว่าคดีความการเงินเนาะเรื่องการเงินนะครับระมัดระวังด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ